Xin <laughs> chào. Okay, chào. Where, where, where are you from, bro? I'm from Korea. Yangseo. Hello, your? Some thank you. What? What? I'm ready to fight. Yes, yes, yes. Ready, ready. low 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 HP. Okay, thank you, my friend. พี่ให้เปิดก่อนเลยน้อง ไอ้เฮียมันปิดแจ้งเตือนอยังไงวะปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดโอเคเอนิมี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 วว Where, where? Forward, forward. I hear, I hear, I hear. My mark, my mark. Mark 3. Mark 3. Okay. Oh no, my friend! Oh no, do you have for this? มันจะรู้เรื่องแค่ไหนคือเราตายที่หมู่บ้านนั้นเอนมี่เยอะเยอะเยอะเยอ Cabby cabby cab. ่าไม่เจอว่ะคนดูมันเล่นเซฟอยู่นะพูดถึงอะทำไมเหมือนเพื่อนกำลังจะโดนเลยวะวัเด้อ Last one, last one, my friend. Do you see him? We hide right here. ไอซี่ไอซี่ไอซี่แบกสายแบกสายพ่อมาควันตาบ ที่นี่มันอยู่ไหนวะมันมันไม่น่าใช่ตัวนั้นปะ S <have> scope? <S no s o no p n o r t no pain okay pain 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 ลีส k ต n ์ กูตอบมึงว่าเออโอเคว่ามึงไม่มีโอเคกูไม่ได้หมายถึงว่า Inside circle. Come in, come in, come in, circle. Did you want to kill? Okay. Whoa, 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 whoa! I see, I see. I see him. รีเพย์เย่ะทีเพย์ย่ะเยอๆๆกโนไฟโนไฟโกโกโอเคโอเคฟอ l l o w you follow you โนไฟโนไฟโนไฟคือเงี้ยอะไรวะโนไฟอ่ะคือไม่สู้เหรอหรือยังไง กบมีกบมีกบมีวันนอนนอนนอนกบมีกบมีทรีทรีทรี I see I see แอมเข้ามิ่งแอมเข้ามิ่งแอมเข้ามิ่ง สัตเอ้ยทูสคอร์ดทูสคอร์ทวะเนาะ ดีว่ามีน่าイที่เอ้สโคบหลุดไอ้เียกูอบกูชอบกูอบทีมวิเคราวิคอ่มามากมมากทรีมากวันสกอร์ดโอเคโซเฟิร์โซเฟิร์ไม่ได้เล่นโซเฟิร์อยู่เอเล่น GTA อยู่ Do have have this I need first aid, my friend. Do have? I thought here. Hey! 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 <laughs> กอกูไม่ได้ยินเหรอโอ้เลขสะดังเลยสัตมีแค่พีแค่แว่แย่นัมเบอร์มาดันัมเบอร์กบอโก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 นัมเบอโกนัมเบอโกนัมเบอโอเค แม่งผมสกปบดหลุดโอ้ไนส์วูดจ๊บวูดจับกูดจับกูทีมดูทีมลุ่ลูลุ่ลุฟดลู่ฟด าฝากสอบทีครับคนดูว่าวันนี้ผมเล่นคนเดียว เวียดนามเขบเขาเป็นคนเวียดนามยี่เขาตอบผมแล้วผมถามตั้งแต่แรกแล้วไอไฟมันจะไซค c นซีไ c A C motorcycle. Sorry, sorry. I now speak English. Okay. English. Me too, me too, me too. A little, a little. Where, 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 where are you from, bro? I'm from uh, Korea. You know Korea. Ah, yeah, yeah, Korea. <laughs> I'm from Vietnam. Okay, nice to meet you. Do you hear? Do you hear? I hear a mini siren sir. One tap! One tap!

อันด oh, no. ี้มีไอซีอันดี้มีโอ้โหโดนซ้ายว่ะเสียดายว่ะผมน่าไปดักแม่งในวงนะ ถ้าซามไม่ทำให้ผมเวอร์อะไรเยยี่ยนั่นน็อกไปแล้วเมื่อเหมือนน็อกสองเนอะดูเพื่อนดีกว่าเพื่อนเราก็ใช้ได้อยู่ครับลาส, one, ลส <c oughs> วันลาสวันลาสวัน one เจาหมไม่ตายได้ไงวะ แค่มึงเจ๋งวะ่ะมักทรีมักทรีอ๋อมันเหลือแค่นี้ไอ้นั่นมันถึงยิงเราเพลนเนี่ย ข้าไปก่อนแม่งดีกว่าแตกมึงหลังเปิดอุ้ยไอ้เฮียดูมึงทำด้วยลรวะมึงเจ๋งวะอุ้ยอุ้ยออกโคอลตี้ครับบนล่างอย่างนี้เลยคอลตี้ไรไร เย่ๆๆ yeah, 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 yeah. uh ่เย่เย่เครียบเกรียบเกรียบ้นต้นเอาวะเอาเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่เพื่อเราเอาเยอะไอ้เหี้ยมึงแข่งแก่งแท้วะมึงไม่ตายได้ไงวะ ขวาไปเพื่อนไนสอย่าปัม๊มไนสแบกเอาอ่ะก่นดูแบกเอาอ่ะผู้จับผู้จับเอ้ย MITS คนที่5ครับน้องๆ